สวัสดีค่ะครู
สวัสดีครับนักเรียน
วันนี้ค่ะในคาบที่ครูสอนเรื่องคำผสมไปหนูยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครูช่วยอธิบายให้หนูฟังเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ได้สินักเรียนแต่ก่อนอื่นเลยนะครูขอชื่นชมนักเรียนก่อนที่นักเรียนมีความพยายามมากที่จะมาหาครูในสิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจดีกว่าปล่อยให้มันทิ้งไว้อย่างนี้ครูเห็นถึงความพยายามของนักเรียนมากเลยที่พยายามที่จะมาหาครู เรื่องคำผสมใช่ไหมอย่างแรกเนี่ยครูจะบอกความหมายก่อนความหมายของมันก็คือหน่วยคำอิสระที่ความหมายต่างกันอะอย่างน้อยสองคำนักเรียนมารวมกันทำให้เกิดคำใหม่หรือความหมายใหม่นักเรียน นักเรียนจำเรื่องคำอิสระได้ไหมที่
จำไม่ค่อยได้แล้วอะค่ะ ครูช่วยอธิบายใหม่อีกทีได้ไหมคะ
หน่วยคำอิสระใช่ไหมหน่วยคำอิสระก็คือคำที่มันอยู่ตามลำพังแล้วก็ใช้ตามลำพังที่ก็จะมีอย่างเช่นไฟกระดาษอะไรแบบนี้นักเรียน อ่ะ
อ๋อค่ะ แต่ฟังแค่นี้ก็ยากแล้วอะค่ะครูทำไมเราต้อง มาเรียนเรื่องอะไรยากๆแบบนี้ด้วยอะค่ะ
อืมนักเรียนเรื่องนี้ไม่ยากเลยอ่ะครูครูแค่คิดว่านักเรียนเนี่ยมีความพยายามอยู่แล้วใช่ไหมที่มาหาครูอ่ะ ครูว่านักเรียนอ่ะ มันทบทวน มันอะไรสักนิดหนึ่ง มันอ่านมันอะไรแบบนี้นักเรียนนักเรียนก็จะ ครูรู้สึกว่านักเรียนก็น่าจะทำได้ดีพอนักเพราะนักเรียนตั้งใจไงนักเรียนก็จะทำได้ดีเลย
แล้วแบบนี้หนูจะรู้ได้ไงคะว่าคำไหนคือคำผสมมันแยกไม่ออกอะค่ะ
อ๋ออยากรู้หลักคำสังเกตใช่ไหมอ๋อหลักสังเกตคำผสมเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่หลักนักเรียนเดี๋ยวครูจะเริ่มหลักแรกก่อนนะ หลักแรกก็คือคำผสมเนี่ยมันจะเป็นความหมายใหม่ แต่มันก็ยังทิ้งความหมายเดิมไว้อยู่นะก็อย่างเช่นคำว่าน้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยก็คือน้ำที่โดนปฏิกิริยาความเย็นเนี่ยทำให้มันแข็งเลยเรียกว่าน้ำแข็งแต่ว่ามันก็จะมีความหมายเดิมก็คือคำว่าน้ำกับคำว่าแข็งไงนักเรียนอ่ะต่อมานะหลักที่สอง หลักที่สองเนี่ยก็คือ คำผสมเนี่ยมันจะไม่มีคำอื่นใดอะมาแทรกระหว่างกลางนะนักเรียนก็อย่างเช่นคำว่า ลูกช้างเต้นอยู่บนเวที คำว่าลูกช้างเนี่ย มันเป็นคำผสมเพราะมันเป็นแบบช้างที่กำลังเด็กช้างที่เพิ่งเกิดอะไรแบบนี้นักเรียนมันก็ ไม่มีคำใดมาสามารถแยกได้ระหว่างลูกกับคำว่าช้างไม่มีคำใดมาแทรกระหว่างกลางได้ นักเรียนเริ่มเข้าใจขึ้นไหมสองข้อแล้ว
เริ่มเข้าใจค่ะแต่ก็
มีอะไร
พยายามอยู่ค่ะ ต่อไปข้อสามเลยค่ะ
อืม นักเรียนเข้าใจครูก็รู้สึกดีมากเลยต่อไปข้อสามใช่ไหมนักเรียนคำผสมเนี่ย คำที่หน่วยคำที่มันมาประกอบกันอ่ะมันไม่สามารถสลับที่หรือย้ายกันได้ ก็จะเป็นอย่างเช่นคำว่า คุณนั่งกินที่คำว่ากินที่เนี่ยเป็น เป็นคำผสม คำว่ากินคำว่าที่เนี่ยมันไม่สามารถ สลับหรือว่าย้ายออกจากกันได้นะนักเรียน ส่วนต่อมาหลักที่สี่ หลักที่สี่เนี่ยเป็นคำผสมเนี่ยมัน พูดมีจังหวะ ไม่ต้องเว้นจังหวะการพูดให้นักเรียนพูดไปเลย
ค่ะ
นักเรียนพูดไปเลยเพราะไม่งั้นอ่ะความมันก็จะไม่ใช่คำผสมก็อย่างเช่นคำว่า กาแฟเย็น
ค่ะ
คำว่ากากาแฟเย็นเนี่ยถ้าเราพูดไปเลยอ่ะโดยที่มีจังหวะการพูดนะเอ๊ะ
พูดไปเลยโดยที่ไม่มีจังหวะการพูดใช่ไหมคะ
ใช่นักเรียนก็มันจะเป็นความหมายที่ว่ากาแฟที่มันใส่นมแล้วก็ใส่น้ำน้ำแข็งมันก็จะแบบกาแฟเย็นใช่ไหมนักเรียน
แต่ถ้าหนูเว้นกาแฟ เย็นอย่างเงี้ยก็จะไม่ใช่คำผสม
ใช่เพราะว่ามันก็จะหมายความว่า กาแฟกาแฟที่มันร้อนอยู่อะแล้วมันมาวางไว้เฉยๆมันเลยเย็นไงนักเรียนนี่นักเรียนเป็นไงหลักสี่ข้อ
ค่ะหนูก็พอเข้าใจแล้วแต่หนูก็รู้สึกว่า หนูยังไม่ค่อยชอบเข้าเรียนวิชาภาษาไทยเพราะว่า ฟังครั้งเดียวมันไม่รู้เรื่องอะค่ะต้องมาถามครูแบบเนี้ยทำไมภาษาไทยมันยากจังเลยอะค่ะ
อืมภาษาไทยไม่ยากนักเรียน ภาษาไทยของเราเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของเรา ด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยทำให้เราต้องเรียนแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งภาษาไทยนั้นก็คือเป็นภาษาที่เราใช้กันทุกวัน เป็นภาษาที่อะไรทุกวันแต่เพราะฉะนั้นเราจึงทำเราต้องทำให้ภาษาไทยเรานั้นถูกเราต้องพูดให้มันถูก อ่านักเรียนเป็นไง นักเรียนรู้สึกดีขึ้นไหมว่าเราเรียนภาษาไทยเอ๊ะเราได้ใช้ให้มันถูกไงนักเรียน
อ๋อโอเคค่ะ
นักเรียนก็ใกล้สอบไปใช่ไหมนักเรียน นักเรียนนะ จำคำที่ ครูบอกไว้นะก็คือที่ครูอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยนักเรียนสามารถไปทบทวนไปอ่านไปแบบทำโจทย์เพิ่มหรืออะไรก็ได้นักเรียนก็จะ ทำได้แน่นอนข้อสอบครูไม่ยากอย่างที่คิด
หนูจะทำข้อสอบครูได้ใช่ไหมคะ
ได้สินักเรียนมีความตั้งใจมากไม่รู้อะไรก็มาถามครูเนี่ยครูรู้สึกว่านักเรียนมีความ มีความที่ตั้งใจที่ น่าจะทำโจทย์ของครูได้ คะแนนเต็มแน่เลยครูเชื่ออย่างนั้นนะนักเรียนนักเรียนได้คะแนนเต็มแน่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ